เอาเลิกเอาเลิกพาดคอก่อน ไปไหนครับ
ไม่รู้
เส้นทางผ่านทางไหนบ้างครับ
ไม่รู้
แล้วทริปนี้จะยังไงครับเนี่ย
ไม่รู้ ยังไม่รู้
เอาเปิดคลิปหน่อยพี่
สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วครับ ในช่างสายลุยนะครับ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านไปลุยในฉบับของพวกช่างสายลุยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับกลุ่ม Dirt Bike Camping เหมือนเดิมนะครับผมปลายทางยังไม่รู้นะครับ วันนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าเราจะไปแคมป์กันที่ไหน แต่ที่แน่ๆเรามีที่แคมป์แล้วครับผมแต่ยังไม่รู้ <laughs> งงไหมพี่งงไหมงงไหมมีแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหน เอาเป็นว่าเราไปติดตามดูในคลิปกันดีกว่าว่าเส้นทางที่เราไปมันจะสนุกแค่ไหนและมันแค่ไหนครับ รับรองไปกับพวกเราช่างสายลุยและกลุ่ม Dirt Bike Camping อะครับ สนุกแน่นอนครับผมไปเราไปดูกันครับ
นี่เหรอ ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน เอาหัวแฮนี่บ่เฮ้ย
บรรยากาศระหว่างทางครับ ออกจาก สะเมิงมา ก็แถวนี้ปลูกส้มกันครับ ตอนนี้พี่ เอากะ เนาะ แต่เนาะ
แคมป์ที่นี่เลยดีไหม
เอาตรงนี้เลยไหม โอเค ลุย ไป
ขี่เข้ามาสักพักเจอทางฝุ่นแล้วฮะ แต่นิดเดียว ก็ถนนช่องนี้ก็จะเป็นฝุ่น ทางฝุ่นทางดินสลับซีเมนต์อยู่ครับ ตรงยากๆก็ จะทำเป็นซีเมนต์ให้ ก็ตอนนี้อยู่ ตรง ระหว่างทางครับเป็นมาเจอน้ำตกที่ ใหญ่นะใหญ่ ถ้าเป็นหน้าน้ำ หลากก็ คงจะคิดว่าน่าจะท่วมหมดอะ อ๋อฝุ่นครับ อืม ขอจอดก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็เริ่ม ซื้อกระเป๋าข้างกัน เยอะละ เกินครึ่งอะฮะที่ ใช้กระเป๋าข้าง เพราะว่า เวลาใส่ของเยอะๆเนี่ยมัน ถ้าใส่ใบเดียวแบกท้ายเนี่ย มันสูงครับมันอยู่สูง แล้วมันทำให้ขี่ยาก จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่สูงแล้วก็พอใช้กระเป๋าข้างแบ่งเบาสัมภาระ มันก็สามารถขี่ได้ง่ายกว่า ทำให้เรา control รถได้ง่ายกว่าเพราะจุดศูนย์ถ่วงมันจะอยู่ต่ำลงครับ โอ้โห อันนี้ หน้าร้อนนะฮะ ทางฝุ่นนะเนี่ย ฝุ่นหนาก็ลื่นเหมือนกันนะ เหนื่อย ต้องเก่งกันละ อุ้ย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  เกือบไปแล้วพี่ <laughs> ลุงจงครับอันนี้ลุงจงอายุ น่าจะ50กว่ามั้ยชิวๆ โอ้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  ไป ตอนนี้เริ่มเข้ามาลึกแล้วฮะ น้ำลำห้วยพอมีน้ำอยู่ มีจุดยากเป็นช่วงน่าจะช่วงที่เราขึ้น กับลงเมื่อกี้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะยากน่า พอสนุก อีกอย่างมันเป็นดินเนี่ยไม่ค่อยลื่น ได้เหงื่อแล้วครับ ก็ เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่ครับแต่ อยู่เป็นหย่อมๆนะ ตรงนี้โบสถ์ครับ อ้าว วันนี้วันเสาร์ ทำไมมาโบสถ์กัน ไปกันแล้ว โอ้ยไม่เห็นทางแล้ว พี่แดง230มาครบครับ ครบก็ไปต่อทริปนี้ มากัน9คัน9คนครับ ฮอนด้าคันเดียวในกลุ่มครับ นอกนั้นเป็นคาวากันหมดเลย คือแจ็คสายเดินป่าเมื่อก่อนชอบเดินป่าเดี๋ยวนี้ขี่รถละ <laughs> เวลาผมตามหลังนี่ชอบ โบกให้ไปก่อนทุกทีทุกคันเลย
ไม่ออกคลิปลูก
ขนมคริสต์มาส
ตอนนี้ where we are
I don't know. What's the name here?
อันนี้ที่ไหนครับพี่
เล็กได้ยังครับ
แม่เหนือบ้านไอ้หรอบ้าน
แม่วิน
แม่วินไม่ใช่ แม่นายจร
ไม่ใช่เล็กเหรอ
แม่แฮเหนือ
ไม่ใช่แม่วินเนาะเลยแม่วินมาเนาะ
ไม่รู้
อันนี้แม่วินไหมเลยไหมยัง
เลย
แม่วิน
แม่บีอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อนี่ก็ยังไม่ถึง
อันนี้เขตแม่แจ่มอยู่อำเภอแม่แจ่ม
อ๋ออยู่อำเภอแม่แจ่ม อ๋อ
หลังจากที่เราพักกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จนะฮะก็ ตอนนี้ กำลังเดินทาง ต่อ ไปยังบ้านปางอุ๋ง วันนี้ขี่ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ก็ตามแผนเราก็คือเราไม่มีแผนที่จะนอนที่ไหนแต่อยากนอนใกล้ๆน้ำ เดี๋ยวเราจะลองไป ก็ขี่ไปถ้ามันเจอ มีที่แบบให้แคมป์หรือว่าที่มันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะจอดแคมป์ตรงนั้นกัน ก็อยากอยู่ใกล้ๆน้ำเลย ก็ไม่ได้ fix เวลาฮะขี่ไปขี่ไปคิดว่า สัก5 โมง ก็น่าจะต้องหาที่แคมป์ได้ละ ช่วงนี้มันมืดช้าหน่อยครับกว่าจะมืดก็6:30มั้ง ทุกทีเราไปมัน5:30ก็มืดแล้ว เหนื่อยครับ ทางเป็นทรายแล้วก็ มัน แห้ง แล้วก็จะลื่นมากๆครับ ทางแบบนี้ถ้าขี่หน้าฝนนี่สนุก ตอนนี้เราลัดเลาะลำห้วยไปครับ ห้วยนี้ไม่มีน้ำ โน่นฮะเดี๋ยวเราไปทางโน้น ฝุ่นดู ฝุ่นเยอะมากๆครับ ขี่ใกล้กันไม่ได้เลย ดูคันข้างหน้าไม่ เห็นคันข้างหน้าแล้วแต่เห็นฝุ่นอยู่ แม่ชานะครับอยู่โน่น บ้านแม่ชา จากแม่ชาเดี๋ยวเราจะขึ้นทางเหนือครับ ขึ้นไปปางอุ๋งไปทางนู้น จริงทางหลักมันจะต้องลงไปทางใต้ที่ใต้นะ เดี๋ยวเราวิ่งทางดินกันนะครับขึ้นทางเหนือ หมู่บ้านนี้ใหญ่อยู่เดี๋ยวไปแวะกิน น้ำกินอะไรกันที่นี่อีกทีครับ เหนื่อยครับฝุ่น
ตอนนี้เราจะไปแคมป์กันที่ริมน้ำ เดี๋ยว น้องเจ้าถิ่นทูจะพาไปทางลัด นะ ต้องบอกลัดนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่าลัดแค่ไหน แต่ต้องดูว่าลัดจริงไหม ตอนนี้ประมาณ 3 โมงกว่าป่ะ ตอนนี้เรามีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ประมาณยังได้อยู่ เพราะตรงนี้เป็น ช่วงหน้าร้อน พระอาทิตย์ตกช้าหน่อย เราก็จะมีเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า เพื่อจะไปถึงที่หมาย ยังไม่ถึงที่หมายเลยครับ ไม่มีที่หมายด้วย จะไปถึงที่แคมป์เอาอย่างนี้ดีกว่า ไปถึงที่แคมป์ริมน้ำ แล้วก็กางเต็นท์เล่นน้ำ พอสังเกตจากดูนะครับวันนี้ กินฝุ่นมาทั้งวันเลย <sighs> ไม่รู้ว่าปอดผมตัวเนี้ยมีแต่ฝุ่นหรือเปล่า เขาบอกไอ้ถนนปลอดฝุ่นอะ ปอดมีแต่ฝุ่นนะพี่ <laughs> ไม่ใช่ปอด <laughs> ไม่ใช่ไม่มีฝุ่นนะ ถนนปลอดฝุ่นอะ ปอดมีแต่ฝุ่น <sighs> ก็ดีนะพี่ได้ออกบ้าน เดี๋ยวไปดูกันปะ
จากที่ เมื่อกี้เราแวะพักดื่มน้ำกันที่บ้านแม่ซานะครับ ก็เจอน้องชู ซึ่งเป็นคนบ้านแม่จุมสามเป็นเพื่อนกับพีเจ แล้ว ตอนนี้ก็เลย อาสา นำเราไปทางลัด <laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นทางลัด ที่อยู่ในแผนที่หรือว่าที่อยู่ในแผนของเราที่เส้นทางที่เราตั้งใจจะวิ่งหรือว่า จะเป็น ทางอื่นนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูอีกที เขาเป็นคนที่นี่ครับบ้านแฟนเขาอยู่แถวนี้แหละ ตอนนี้3 โมงครับ อากาศ เข้ามาข้างใน ป่าก็แตกต่างจากในหมู่บ้านเยอะมากครับแถวนี้ก็เย็นสบายอยู่ ตอนอยู่ ในหมู่บ้านนี่จะร้อนมากๆป่ายังเขียวขจีแถวนี้ ทางนี้ก็น่าจะเพิ่งทำครับ ประมาณ น่าจะปีที่ผ่านมามั้ง นี่ฮะเจ้าถิ่นครับล้อเรียบนะครับ พวกผมล้อวิบากยัง มีลื่นอยู่เลย ไอ้นี่ล้อเรียบไปชิว เข้าโค้งนี่ สบายเลยครับ
เป็นไรไหม ลงมายังไงเนี่ย ไปช่วยยกก่อน ยก โอ้โหว่า ขาตั้งลงก่อนขาตั้งลงก่อน โอเค เช็คดูดิเป็นไงบ้าง โคนโอเคนะ กิ่งเป็นลูกขนุนเลยใช่ไหม <coughs> โอ้มันลงได้ไงวะตรงเนี้ย อ๋อ เป็นดินทราย รอยตรงนี้เลยครับผมเนี่ยเห็นไหมครับรอยนี้เลย ฟึบหมุนตรงนี้เลย
140เองนะไม่เยอะเยอะแค่นี้แหละ
เป็นไงบ้าง โอ้โหได้รอย
140ล้มเป็น100 ครั้งยังไม่เป็นไรเลย อันนี้แบบไปเลย
เจ็บป่ะตรงไหนป่ะ เช็คก่อนไหม
มัน
เดี๋ยวก่อนพักก่อน
โอ้งอนลงเลย เหรอ
ถ้าไม่มีหมวกอะโหย
นะ เออ
ดีแล้วที่คนไม่เจ็บมากรถทำไมมันซ่อมได้ไม่มีปัญหา นี่หนึ่งรอย
แค่นี้เนาะ
แค่นี้แหละกระเป๋ามันช่วยไว้ไง กระเป๋ามันช่วยไว้ ไม่เป็นไร เคสบาร์ก็ไม่เป็นไรเนี่ยกันล้มไว้ไม่เป็นไร มีแต่แฮนด์กล้องกระเป๋าข้างหลังกระเป๋าช่วยไว้
พลาสติกนี่ปะได้เนาะ
ฮะ
ไม่ปะแล้วมั้ง
กรีดเอาคัตเตอร์กรีดทิ้งเอา
ขีดเอา
ตอนนี้รู้สึกเจ็บตรงไหนบ้างนะ
ไม่นะพี่ เงินมาได้
มึนเนาะเอาแป๊บนึงอ่ะตั้งสติก่อน
<coughs> มาดู skill การขี่ของ เจ้าถิ่นหน่อยครับผิวมาก ล้อเรียบนะครับเนี่ย ขาลงด้วย <laughs> พลิ้วพลิ้ว
เรียกอ่ะ
คิดว่าทำเลแถวนี้ได้นะแต่มัน ใกล้หมู่บ้านไปหน่อย นู่นครับถ้าจะเข้าไปหา ตรงที่แคมป์ จากที่คุยกันนะฮะเดี๋ยว มาขี่ลัด น้ำขึ้นไปแคมป์ตรงนู่น เชฟเบลไปก่อน
ปล่อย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  โอ้โหย ครับ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ The Million Star Hotel เหนื่อยไหมพี่ <laughs> เหนื่อยตรงขึ้นคณะอะไรพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่น้อง ไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ ทริปนี้ไม่รู้เลย เดี๋ยวขอตัวกางเต็นท์ก่อนดีกว่า
โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย โชว์หน่อยพี่
ว่าบ้าอะไรวงลีเนี่ย ต้มพะโล้ครึ่งหนึ่ง
ไปไหนมาลุงเก่ง
ฮะ
ไปไหนมาเนี่ย
ไปซื้อน้ำแข็งมาครับโหแม่งแบบ12 โลอ่ะออฟโรดอ่ะ คิดดูพี่ดู
แล้วดู
อันนี้ชื่อเขาเรียกชุดลำลองพี่ จำเป็น กำลังแกะผ้าออกพอดีปุ๊บ พวกเรียกร้อง ขี่แรลลี่โอ้โหขี่ลำบากมากพี่โชกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ลุงมันขี่ลำบากมาก มันอย่า มันฟิวลูกโหต้องเก่งตลอดเวลาเลยแบบ พอพี่
สามภาค
อันนี้ไก่ย่างอเมริกันพาย
โต๊ะไหมพี่ ใช่ไหม ก็ ตอนนี้เรา ตั้งแคมป์อะไรพูดหรือยังตั้งแคมป์
ยังเลยครับ
เอาใหม่นะ
มาเลย
ก็ตอนนี้เราตั้งแคมป์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วฮะก็เชฟ ทำอาหารอะไรให้เรากินนู่นนี่นั่นหมดแล้ว ก็หลังจากที่ขี่กันมาทั้งวันเนาะแต่ทางมันก็ไม่ได้ยาก มากเท่าไหร่ มันคงจะเหนื่อยเพราะดมฝุ่นเยอะอะฮะ ก็วันนี้ก็ขอตัว แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อีกทีครับ ได้ไหม
ต้องบอกว่าร้อนมากครับผมตอนนี้เหนื่อยมากเลย กินฝุ่นมาทั้งวันพอลงทางดำปุ๊บตาเริ่มจะปิดแล้ว
อันนี้รถเดวิดเสียครับไฟ ไม่มา ต้องไล่เช็คไฟใหม่ ฝนก็กำลังตกครับ ว่าเมื่อกี้ร้อนมาก
เมื่อกี้ พี่แดงขี่เลยครับ <laughs> ก็เลย มาผิด ทาง ผิดลำห้วย ไปกันเหรอ?